สวัสดีครับทุกคนไม่เจอกันนานนะผมหลังจากที่ผมลงคลิปล่าสุดไปก็กี่อาทิตย์แล้ววะ ถึงอาทิตย์นี่ไม่เป็นไร วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าของ Action นั่นเองนะตั้งค่ายังไงให้มันแยกเสียงระหว่างเสียงคนและเสียงเกมนั่นเอง ไปดูกันดีกว่า let's go main หลักของการตั้งค่าคืออยู่ที่3อันนี้ผมนี่ครับผมอันแรก secondary sound device แล้วก็อันที่3เอง3อันนี้มันคือ main หลักเลยโอเคเริ่มจากอันแรกอันนี้คืออะไรมันคือการตั้งค่าให้อัดเสียงกับ Windows สมมติว่าผมเปิดเพลงเนี้ยเปิดเพลง Doom เงี้ย มันก็จะรับแค่เสียง Doom เลยถ้าเกิดผมติ๊กแค่อันเดียว เนี่ยเป็นอย่างนี้เลยเดี๋ยวผมโชว์ให้ดู นี่ไหมมันจะมีแค่เสียงเพลงนี้เลยโดยที่มีเสียงพูดเลยอันนี้ผมพูดอยู่นะ แต่ถ้าเกิดผมติ๊กอันนี้มันจะรับแค่เสียงผมอย่างเดียวแต่ติ๊กอันนี้แล้วแบบติ๊กอันนี้ออกติ๊กอันนี้เข้า ดู ฮัลโหลฮัลโหล test ฮัลโหลฮัลโหล แม่มันจะมีแค่เสียงผมกับเสียงผมกับเสียงลมอย่างเดียวเลย แต่ถ้าเกิดว่าผมติ๊กอันนี้ด้วยเนี่ยมันจะเป็นการรับเสียง รับแค่เสียงไมค์ครับผมโดยที่ไม่มีเสียงเกมโอเคดูเป็นไง ติ๊กนี่มันจะมีไฟล์พิเศษมาเพื่อมันหนึ่งเป็นไฟล์เสียงเฉพาะ เนี่ยเป็นอย่างนี้ครับผม มันจะเป็นอย่างนี้ผมดูเปิดเพลง เห็นไหม เห็นไง ดูถ้าเกิดเราไม่อยากให้มันแบบไฟล์มันติดกันแบบยังไงเดียวไฟล์มันเชื่อมกันแบบไฟล์เสียงกับไฟล์วิดีโอมันแบบเป็นไฟล์เดียวกันเลยแล้วก็ต้องติ๊กอันนี้ออกผมติ๊กอันนี้แล้วก็ติ๊กอันนี้แทน มันจะเป็นไฟล์อย่างนี้ครับผมมันมีแค่เสียงไฟล์กับเสียงเพลงเดียวเลย เห็นไหม เสียงเพลงเดียว โอเคถ้าเกิดติ๊กสองนี้ปุ๊บมันจะแยกไฟล์ให้เราเลยไฟล์เสียงของเราแล้วไฟล์เสียงของเกมหรือเพลงนั่นแหละ โอเค ก็คงจะมีแค่นี้แหละผมแต่ถ้าเกิดใครอยากจะรู้วิธีการตั้งค่าอะไรเพิ่มเนี่ยก็อย่าลืมทักมาได้ครับผมใน comment เอ้ย comment description บทเรื่องกูดิอ้ายลิ้นพันหมดแล้ว โอเคถ้าเกิดใครอยากจะรู้อะไรมากก็อย่าลืมครับคอมเมนต์ แต่ มันก็มีข้อแม้ตรงที่ว่าบางไมค์ใช้ไม่ได้นะผมไมค์บางชนิดใช้ไม่ได้แต่ผมว่าไมค์สมัยนี้ก็น่าจะใช้ได้หมดแล้วล่ะ โอเคคงจะมีแค่นี้แหละทุกคนบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายลาก่อย